ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่คุณนะคุณต้อม Love will keep us alive คุณต้อมครับ
I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. 'Cause when we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.
เอาละครับจากต้อมนะครับมาเป็นคุณหญิงกันบ้างนะครับ หญิงจะมาในเพลงที่ชื่อว่า I เชิญครับ
ท้องทะเลท้องฟ้าเป็นเพียงของเราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม บนสวรรค์เปิดทางคนเอาไว้อย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู และ เธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้ บอกที อยากฟังจากปากเธอ เธอก็รักเธอก็รู้สึก ที่ดีเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนคงจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของพวกคุณแล้วนะ เลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำการลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ หกสิบเอ็ดต่อสี่สิบคะแนนไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด หนึ่งแสน บาทจากไทยประกันชีวิตนี่เป็นข้อเสนอเพื่อให้คุณออกจากการแข่งขันนี้ไปทันทีนะครับ คุณหญิงครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
หญิงยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้หญิงชนะใจตัวเองแล้ว หญิงเคยคิดว่าหญิงจะทำไม่ได้แต่เมื่อกี้ที่หญิงทำไปหญิงรู้สึกว่า หญิงโอเคกับตัวเองมากค่ะ
คุณต้อมครับ คำถามเดียวกันเลยคุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ทำตาม ที่ตั้งใจแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ ดีอย่างที่หวังแล้ว เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าชนะค่ะ
คิดว่าชนะเลย
คิดว่าชนะ
ผมจะนับถอยหลังจากสามนะครับสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน หนึ่งแสน บาทก้อนนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ ทั้งสองทีมปฏิเสธที่จะรับข้อเสนอนี้นะครับนั่นหมายความว่าหนึ่งคนวันนี้จะเข้าใกล้เงินสิบล้านบาทมากขึ้นและอีกหนึ่งคน น่าเสียดายมากนะครับต้องกลับบ้าน มือเปล่า คุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
และ The Winner is ในรอบนี้ ก็คือ คุณหญิงครับ คุณต้อมครับ